รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
หัวใจสำคัญของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานก็คือการทำให้ราคาพลังงานนั้นสะท้อนต้นทุนที่เป็นจริง นะครับแล้วก็ทำให้ผู้ใช้พลังงานทุกกลุ่มเนี่ย ได้ใช้ราคาพลังงานที่เป็นธรรม อันนั้นก็คือหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างราคาพลังงานในบ้านเราเนี่ยก็ต้องแก้ไขปัญหาที่มันสะสมกันมาเป็นเวลานาน บ้านเรานั้นเนี่ยมีการอุดหนุน ราคาพลังงานกันมาอย่างยาวนานนะครับในพลังงานบางชนิด ยกตัวอย่างอย่างเช่นก๊าซ แอล เอ็น จี ก๊าซ NGV หรือก๊าซ LPG เนี่ย ก๊าซสองชนิดนี้เนี่ยมีการอุดหนุนราคาทำให้ราคาเนี่ยไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็ทำให้ราคาขายเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคา LPG ที่ขายกันเนี่ย ก็มีการนำเงินจากกองทุนน้ำมันซึ่งเก็บจากผู้ใช้น้ำมันเนี่ยมาอุดหนุน ก็ทำให้ผู้ใช้ก๊าซเนี่ยได้ใช้ในราคาที่ถูก ตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหามาโดยตลอด ทุกวันนี้เนี่ยคนใช้น้ำมันเนี่ยต้องใช้น้ำมันในราคาที่แพงกว่าราคาที่ควรจะเป็น เพราะว่ารัฐบาลต้องเก็บเงินจากผู้ใช้น้ำมันเนี่ยในราคาสูง โดยเอาเงินเนี่ยไปเข้ากองทุนน้ำมัน แล้วก็เอากองทุนน้ำมันเนี่ยไปอุดหนุนผู้ใช้ LPG ใช่ไหมครับงั้นเราก็จะเห็นว่าผู้ใช้ LPG เนี่ยเป็นผู้ที่ได้เปรียบ โดยได้เปรียบเนี่ยมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน เพราะว่ามีคนมาอุดหนุนให้ได้ใช้ในราคาถูกมันผู้ใช้น้ำมันเบนซินผู้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยต้องจ่ายแพงกว่าราคาที่ควรจะเป็นเพื่อเอาเงินเนี่ยไปอุดหนุนผู้ใช้ LPG ตรงนี้ก็คือความไม่เป็นธรรมไงฮะงั้นถ้าเราปรับโครงสร้างราคาตัวนี้เนี่ยให้มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็ไปลดภาระ ของคนใช้เบนซินคนใช้แก๊สโซฮอล์ลงแต่ในขณะเดียวกันแน่นอนมันก็ไปเพิ่มภาระให้กับผู้ใช้ LPG นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้าสู่ ระบบที่มันควรจะเป็น และในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับว่าคนใช้ LPG เนี่ยเป็นคนที่ได้เปรียบในสังคมเนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ เพราะว่าเราลองเทียบดูก็ได้ว่าราคา LPG บ้านเราเนี่ย มันเมื่อเทียบกับค่าความร้อนกับ เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์แล้วเนี่ยค่าความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากนักแต่ราคาเนี่ยมันต่างกว่ากันเยอะมาก นะครับราคาน้ำมันลิตรหนึ่งเนี่ย อย่างสมมติเป็นเบนซินเนี่ยนะครับหรือแก๊สโซฮอล์เนี่ย ลิตรหนึ่งตกสามสิบกว่าบาท แต่ราคา LPG เนี่ยคิดออกมาต่อลิตรเนี่ยตกลิตรหนึ่งประมาณสิบสามบาทเท่านั้น ราคาต่างกันเยอะมากนะครับแต่ว่าค่าความร้อนเนี่ยมันต่างกันเพียงแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับงั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าเนื่องจากรัฐบาลดำเนินนโยบายราคาเนี่ยที่ผิดพลาดก็เลยทำให้ปริมาณการใช้ LPG เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอ LPG มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ประเทศเราก็ผลิต LPG ได้ไม่พอใช้ แต่เดิมเนี่ยเราเคยผลิต LPG ได้เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ แล้วเหลือส่งออกด้วย แต่ภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้าปีเนี่ยกลายเป็นว่าเราผลิต LPG ได้ไม่พอใช้แล้วเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ งั้นพอเวลาเรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยปัญหาก็คือเราต้องนำเข้าในราคาที่แพง ราคาเนี่ยมันแพงกว่าราคาในประเทศเยอะมาก ราคานำเข้าเนี่ยมันตกประมาณสัก แปดร้อย เก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อตัน แต่ราคาในประเทศที่เราผลิตได้เองเนี่ยนะครับจากโรงแยกแก๊สเนี่ยมันตกประมาณห้าร้อยเหรียญต่อตันเท่านั้นเอง นั้นราคามันต่างกันเกือบเท่าตัวนะครับรัฐบาลก็ต้องเอาเงินจากผู้ใช้น้ำมันเนี่ยไปอุดหนุนการนำเข้า เพื่อที่จะให้คนได้ใช้ประเทศเนี่ยได้ใช้ LPG ในราคาถูก ซึ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไง งั้นในเมื่อคนได้ใช้ LPG ในราคาถูกเนี่ยคนก็ไม่รู้ว่าราคาต้นทุนที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่ ในเมื่อไม่รู้ว่าราคาที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่ก็ใช้กันเต็มที่ใช้กันอย่างไม่ประหยัดใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองให้ท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะจากการที่เราได้ฟังคุณมนูญศิริวรรณนักวิชาการด้านพลังงานพูดไปสักครู่นะคะของความจำเป็นในการปรับโครงสร้างราคาก๊าซ NGV และ LPG เพื่อให้ราคาสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงค่ะ และนโยบายรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะปรับโครงสร้างราคาพลังงานไม่ให้มีการอุดหนุนพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้การใช้มีการบิดเบือนถ้าอย่างนั้นผลกระทบต่อผู้ใช้กลุ่มต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือว่าผู้ใช้อย่างประชาชนทั่วไปนั้นเขาจะได้รับผลกระทบอย่างไรและเขาจะปรับตัวอย่างไรนะคะวันนี้รายการสถานีความคิดมีคำตอบค่ะ
วิธีการประหยัดพลังงานของผมนะครับผมก็ควรจะ ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดมากระทบตัวบ้านเพื่อลดอุณหภูมิในบ้านนะครับไม่ให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักจนเกินไปนะครับ
คุณผู้ชมคะ โอกาสของเด็กๆ และเยาวชนที่จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานมาถึงแล้วนะคะ โดยกลุ่มปตท ได้จัดโครงการก็จิ The Adventure ภายใต้แนวคิด ผจญภัยโลกพลังงานน่ารู้ ผ่านก็จิ ซึ่งเป็นทูตพลังงาน เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เป็นพลังเล็กๆ ในวันนี้ เติบโตไปเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ผ่านสื่อต่างๆ ได้แก่ On Ground คือการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานในโรงเรียน On Air คือการผลิตและเผยแพร่การ์ตูนแอนิเมชัน ทรี ดี จำนวน สี่สิบสอง ตอน เพื่อพาเด็กๆ ไปผจญภัยโลกพลังงานผ่านก๊อตจิและผองเพื่อน และออนไลน์ คือการสร้างเครือข่ายพลังงานผ่านสื่อดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเกมก๊อตจิรันเนอร์
ครับแคมเปญนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญสำคัญของกลุ่มปตทในปีนี้นะครับการรณรงค์เริ่มจากเด็กๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่นะฮะในอนาคตผมคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยกับเยาวชนของเราในวงกว้างนะครับเกิดความสำนึกแล้วก็รู้โดยไม่ต้องพูดเนี่ยนะฮะโดยเราคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องสั่ง เราก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเราสื่อผ่านตัวการ์ตูนก็จิเนี่ย
เกมสนุกมากเลยครับผมเพราะว่าเกม เออมันเหมือนเกมที่ว่า วิ่งไม่วิ่งแล้วก็หลบหลบหลบมันเล่นง่ายแล้วมันสนุกอะครับผมเกมนี้นะครับผมสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับพลังงานมาไว้เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับอีกไม่กี่ร้อยปีพลังงานก็จะหมดโลกแล้วนะครับผมเออช่วยกันประหยัดประหยัดพลังงานตั้งแต่ตอนนี้ ลูกหลานจะได้มีพลังงานใช้ต่อไปครับ
สำหรับน้อง ๆ ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ก็จิ The Adventure นะคะ ความสนุกและความรู้เรื่องพลังงาน รอน้อง ๆ อยู่ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าราคาน้ำมันเขาคิดกันยังไงอะครับ
ค่า เอ พี คืออะไรอะคะ
ทุกคำถามและความเคลื่อนไหวด้านพลังงาน ติดตามชมได้ในรายการพลังงานเพื่อชีวิต รายการที่จะทำให้เรื่องพลังงานใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากขึ้น ยืนยันได้ด้วยรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบสอง สุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากล พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน แต่ช่วงนี้นะคะเรามาฟังความคิดเห็นของผู้บริโภคที่ใช้ก๊าซ NGV กันค่ะว่าเมื่อก๊าซ NGV ขึ้นราคานั้นเขามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรและยังจะคงใช้ก๊าซ NGV อยู่หรือไม่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันขึ้น NGV LPG ขึ้นไปแต่น้ำมันก็ขึ้นไปด้วยเหมือนกันอย่างนี้นะผมก็ยังใช้ แก๊สอยู่ครับ เพราะว่าราคามันต่างกันเยอะ เมื่อ เราใช้แล้ว ไอ้ส่วนต่างเนี่ย มันจะทำให้เราได้มีเงินเหลือใช้ มันประหยัดกว่ากันเยอะครับ นอกจากว่ามันจะราคาต่างแล้ว NGV เนี่ยโดยเฉพาะ NGV เนี่ยรัฐเขายังมีส่วนลดให้ รัฐลดให้วันหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยถึงสองร้อยบาทนะถ้าคนไม่มากเลยครับ คิดแล้วเดือนหนึ่งหลายตังค์ ครับครับ
ถ้าในอนาคต LPG หรือว่า NGV แพงอยู่ ผมก็ยังใช้อยู่ครับ
L มันก็ยังถูกกว่าน้ำมันน่ะ แต่ว่าถ้า N น่ะ N มันเติมยาก ถ้า L ก็เติมทีเดียววันหนึ่งอ่ะเติมวิ่งไปเลยอย่างถังแล้วใส่ได้ห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมันก็วิ่งจบวันพอดี อย่างถ้า N น่ะวันหนึ่งทีต้องเติมสามหนน่ะ มันก็เสียเวลาตรงนั้นน่ะแต่ว่าถ้า ราคาก๊าซอยู่ประมาณเนี้ยก็พอได้แหละ แต่ว่าถ้าขึ้นไปกันนี่ก็ N ก็ดีกว่า
ก็ต้องใช้ อ่า
เพราะอะไรอะคะ
เพราะเรายึดถืออาชีพนี้
มันมีผลกับต้นทุนไหม
ขึ้น มีผลกับต้นทุน มันก็ต้อง คงไม่มีมากอ่ะ คงไม่มีมาก ถ้าขึ้นไปเรื่อยๆก็เทียบเท่ากับน้ำมันก็ต้องใช้เป็นน้ำมัน จะดีกว่าเครื่องยนต์เราจะ มีความทนทานได้อีกเยอะไม่ไม่มีทางนโยบายมีแต่พวกใช้บัตรเครดิตจากปั๊มปตท ส่วนลดร้อยละยี่สิบ บัตรพลังงานนะ
ก็คือใช้ยังไงเอ่ย
ใช้ใช้ส่วนลดอย่างเรามาเติมเราก็แสดงบัตรแสดงบัตรเครดิตอะ บัตรเครดิตซึ่งเรามีเรามาทำเป็นสมาชิกของปตท อ่าบัตรพลังงานนะบัตรเติมก๊าซอะ ถ้าเรื่องเขาเติมร้อยกว่าบาทเขาก็ยื่นบัตรให้เขาเขาจะรูดมันก็จะขึ้นคอมดูเขาก็จะลดให้ร้อยละยี่สิบ
ซี่ไหม
คิดอยากจะให้ขึ้นราคาแท็กซี่
ยังไงยังไงขึ้นจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ขึ้นจากให้มีแท็กซี่มีรายได้อย่างน้อย อย่างน้อยค่าแรงแท็กซี่ เฉลี่ยปริมาณแล้วนะอย่าให้ขาด ตามมาตรฐาน สามร้อยกว่าบาท ค่าแรงงานทั่วๆไป ถ้าถ้ากระทรวงพลังงานขึ้นก๊าซ
ยังไง
NGV มิเตอร์ก็ต้องขึ้นด้วย ครับเพราะว่า สิ่งที่แล้วมามิเตอร์เรา พวกที่ขับแท็กซี่เนี่ยผู้ที่เขารู้หรือผู้ที่ไม่รู้ผู้ที่ไม่รู้นี่ไม่รู้ว่าตัวเองมีรายได้เลย ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาแต่ก่อนน่ะคนขับแท็กซี่เนี่ยจะไม่มีรายได้ไปส่งผู้โดยสารนี่จะติดลบเฉย สิ่งที่แล้วมานะ เพิ่งจะมีรายได้ช่วงช่วงนี้แหละช่วงที่เขามาปรับมิเตอร์เนี่ย สิ่งที่ผ่านมาเท่าที่เราไปส่งผู้โดยสารผู้โดยสารเนี่ย อ่าเราไปส่งได้ส่งได้ทุกวันนะเงินนะแต่เฉลี่ยแล้วเราไม่ได้ค่าแรงของเราเลย ไปส่งแต่ผู้โดยสารเฉย
จากการขึ้นราคาของก๊าซ NGV เนี่ยครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับ ที่ ราคาก๊าซจะปรับตัวขึ้น ต่อให้น้ำมันลดลงยังไงมันก็ไม่ถูกกับก๊าซ NGV หรอกครับ ยังไงก็เลือกใช้ก๊าซ NGV ต่อไปครับ
ที่เลือกใช้ก๊าซ NGV เพราะว่าก๊าซ NGV นี้ราคาถูกดีครับ ถ้ามีปรับราคาขึ้น ก็ยังใช้ก๊าซ NGV ต่อไปครับ
อ๋อการที่เลือกใช้ก๊าซ NGV ใช่ไหมครับเหตุผลอันแรกที่เราเลือกใช้คือ อ่าเริ่มเดิมทีราคามันค่อนข้างถูกนะครับเมื่อเทียบกับน้ำมันนะครับแต่ก่อนก็คือที่เราใช้เนี่ยมันแปดบาทกว่าเองครับ การขึ้นราคาของก๊าซ NGV เนี่ยเราเราต้องดูนะครับว่า ถ้าเทียบกับน้ำมันจริงๆแล้วการใช้คือเหตุผลเรื่องราคา อ่าก็คือถ้าเกิดมันสูง ครับ ถือว่าประกาประกาศลอยตัวใช่ไหมครับถ้าถ้าน้ำมันมันลงครับ เราก็อาจจะพิจารณามากลับมาใช้น้ำมันก็ได้ครับ ต้องดูก่อนครับ
ขึ้นลงชั้นเดียวนะครับ ขึ้นบันไดดีกว่าใช้ลิฟต์นะครับผม
กุนเชียงเป็นการถนอมอาหารพื้นบ้าน มีที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ กรรมวิธีการทำกุนเชียงในสมัยก่อนไม่ได้ยุ่งยาก นำเนื้อหมูมาสับแล้วผสมเครื่องปรุงรสตามชอบ เสร็จแล้วยัดไส้ตากจนแห้งก็นำมาทานได้ นอกจากนี้กุนเชียงยังเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมา โรงงานกุนเชียงเจ๊แหม่มซึ่งต้องการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่จากคู่แข่งและขยายฐานลูกค้าจึงได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่อุตสาหกรรมอาหารและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คุณค่าอาหารของไทยหรือ Thailand Food Forward จนก่อเกิดกุนเชียงแบบใหม่ไม่ซ้ำใครกุนเชียงรสผัดกระเพราขึ้น
เริ่มแรกเจ้าที่ของทางสถาบันก็จะเข้ามา แลกเปลี่ยนคุยกันว่าเราจะทำ ผลิตภัณฑ์อะไรก็เข้ามาสองสามครั้งก็สรุปว่าเราจะทำกุนเชียงรสผัดกะเพราเพื่อเปิดตลาดใหม่แล้วก็ยังไม่มีใครทำตรงส่วนนี้ทางเจ้าที่ของสถาบันอาหารกับทางโรงงานกุนเชียงเจ๊แหม่มก็คิดว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยังไม่มีใครทำและตลาดน่าจะรับในตัวกุนเชียงรสผัดกะเพรานี้ครับโครงการนี้นะครับผมว่าดีดีมากๆสำหรับผู้ประกอบการทุนทางสถาบันอาหารก็ให้แล้วก็ให้ทีมที่ปรึกษาครบวงจรอย่างอย่างที่ผมบอกคือทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ทั้งการตลาดทั้งรายการผลิตดูทั้ง shelf life ดูทั้งสินค้าของเราว่ามาตรฐานตัวไหนที่มันขาดเขาก็จะเติมให้เราผมว่าผมเข้าร่วมกับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะในครั้งนี้ที่เข้าร่วมกับของสถาบันอาหารนี้ผมคิดว่าประโยชน์มันได้กับผู้ประกอบการโดยตรงได้ครบวงจรคือทุกอย่างคือสามารถนำไปขายได้เลยครับตรงนี้
สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการและประชาชนอย่างแท้จริง ผู้ที่สนใจพัฒนาศักยภาพธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร ติดต่อสถาบันอาหารได้ที่โทร ศูนย์ สอง แปด แปด หก แปด ศูนย์ แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ ผมเจฟฟรีย์เบญจกุลวิวัฒน์ครับ คุณรู้จักคำว่าพอเพียงกันดีหรือยังครับ มาร่วมสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียงไปกับผมในรายการฟ้าปกดินทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่ม มาทำความรู้จักคำว่าพอเพียงให้เพียงพอกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
และในช่วงนี้นะคะเราจะมาฟังความคิดเห็นของผู้บริโภคที่ใช้ก๊าซ NGV กันค่ะว่าเมื่อก๊าซ NGV ขึ้นราคานั้นเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร และเขายังจะคงใช้ก๊าซ NGV อยู่หรือไม่ค่ะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาสนทนากับคุณยงยุทธสนิทกลางประธานสหกรณ์แท็กซี่แอร์พอร์ตค่ะสวัสดีค่ะคุณยงยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
สหกรณ์แท็กซี่แอร์พอร์ตมีแท็กซี่ทั้งหมดเท่าไหร่คะกี่คัน
อ่า เกือบสามร้อยคันนะครับ
เกือบสามร้อยคันถ้าสมมุติว่าราคาแท็กซี่ตอนนี้ใช้
ครับ
NGV กับ LPG สัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ LPG เนี่ย คือ มันแพง
ค่ะ
คือคนขับนี่ก็อยู่ลำบาก
อืม
แต่ตอนนี้เขาหันมาใช้ NGV กัน
ค่ะ
อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าแต่ อ่าตอนนี้ NGV เนี่ย ราคามันก็จะขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ให้ขึ้นราคาไปแล้ว
อืม
ไอ้ช่วงหนึ่งช่วงแรกเนี่ย
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็พออยู่ได้
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้า เป็น NGV ขึ้นอีกเนี่ยครั้งเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ผมก็อยากจะ ยังไม่ต้องขึ้นราคา เพราะ
ยังไม่ต้องขึ้นราคาเลยคะยังไม่ต้องขึ้นราคา NGV ยังไม่ต้องขึ้นราคาแท็กซี่คะ
ยังไม่ต้องขึ้นราคาแท็กซี่ครับ
อ๋อ
เพราะให้เถ้าแก่เนี่ย ให้ลดราคาเช่าค่าเช่าลงมา
อ๋อ
เพราะผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็จะใช้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอใช้เยอะขึ้นเราอาจจะได้ ได้น้อยหน่อยแต่มันได้เยอะ
อืม
เงี้ย
อืม
ถ้าคืนเราขึ้นไปเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าไม่นั่ง
อืม
พวกเราก็จะลำบาก
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ถ้าขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอบสองก็ขอรัฐบาลให้ช่วยหน่อย
อืม
เพื่อให้ให้ อ่า ให้มันอยู่ด้วยกันได้ให้
ค่ะ
ลดเปอร์เซ็นต์ให้แท็กซี่ให้มีบัตรมีอะไรให้ก็แล้วแต่ท่านจะให้แบบไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้คือให้ลดได้
อืม
ให้อยู่ในคงที่เออ
ค่ะ
ก็อยากจะขอ
ค่ะ
ตรงจุดนี้
ค่ะตอนนี้เนี่ยสมมุติว่า NGV เนี่ยราคา สิบสาม บาท แต่แท็กซี่เนี่ยจะซื้อได้ในราคา สิบสอง บาท เพราะว่ารัฐบาลช่วยเหลือบาทหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติ NGV ขึ้นไป สิบหก บาทสมมตินะคะ
ครับ
และแท็กซี่เนี่ยจะไม่ขึ้นราคาได้ไหมคะ โดยที่เถ้าแก่มาลดค่าเช่าเอาจาก สิบสาม บาทเป็น สิบหก บาทเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ได้อยู่แต่ว่าอยู่ได้แต่ว่าอยู่แบบ
อืม
แบบ
<laughs> ลำบากหน่อย
เหนื่อยพอสมควร
อืม
ครับอยู่พอสมควรก็
ค่ะ
ผมก็ฝากว่าอย่าให้ไปถึงขนาดนั้นเลย
อืม
ถ้าขึ้นถึงขั้นนู้น
ค่ะ
เออ มันก็จะเหนื่อย
อืม
ก็ฝากรัฐบาลให้ช่วยให้ให้ล็อกตรงนั้นไว้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
เอออาจจะขยับขึ้นหน่อยก็ไม่เป็นไร
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นไปสามขยัก
ราคา ค่ะ
อ่าแต่ว่าของเรา รับได้อยู่สอง
อ่า
แต่ครั้งที่สามนี่มันจะเหนื่อย
ค่ะ
ก็ขอให้ให้ให้รัฐบาลช่วยให้ให้มองตรงจุดนี้
อืม
จุดนี้เพราะว่า อย่าให้ไปกระทบจากผู้บริโภคเลย
ค่ะ
นะ
อัตราค่าโดยสารและอัตราปัจจุบันของแท็กซี่เนี่ย เอ่อ สามารถยอมรับราคาก๊าซให้เพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่
ก็อาจจะขึ้นอีกสักขยักหนึ่งแล้วก็ยังรับได้
ขยักหนึ่ง อีกสักขยักหนึ่งประมาณสักบาทสองบาทนี่เหรอคะ
ครับ แต่ ครับได้
อ๋อ อันนั้นก็ยังพอรับได้โดยที่ไม่ต้องมาปรับขึ้นราคาค่าโดยสาร
รับได้ ไม่ต้องฮะไม่ต้อง
อืม
ก็ให้ฝากคนที่ อ่าเป็นเถ้าแก่กันแล้วกันตรงจุดนี้
ค่ะ อืม
ให้ทำการบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไอ้คนเจ้าของรถตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอกอาจจะได้น้อยลงแต่ก็โอเคอ่ะ
อืม ค่ะ
อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ที่แท็กซี่เกือบทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยก็ติด NGV สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ประมาณ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องปั๊มเติมสถานที่เติมหรืออะไรที่อยากให้รัฐบาลอำนวยความสะดวกอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ก็อยากให้ฮะอย่างต่างจังหวัดนี่ก็อยากให้ขยายไปสักหน่อย
อืม
จ้ะในกทมนี่ก็เวลาเติมก็แออัดกันพอสมควร
ค่ะ
จ้ะก็ขยายไปอีกให้มันให้สมดุลนะฮะ
อืม
รัฐบาลคงจะรู้อยู่มั้งว่ารถใช้เท่าไหร่ยังไงเพราะเวลาไปตรวจกรมขนส่งเขาก็รู้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ารถพวกนี้ใช้ NGV เท่าไหร่
อืม
จำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณก็ต้องเพิ่มตรงจุดนี้มา
ค่ะ อืม
เพราะการที่เราตรวจกรมขนส่งเนี่ยเขาก็รู้อยู่
อืม
อันนี้ใช้ NGV
ค่ะ
ปริมาณได้เลยว่า มันพอใช้ไหม
อืม
สมดุลกันไหม
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรายังใช้ NGV ต่อไปและ NGV จะราคาขึ้น แต่ว่าสมมุติว่าให้รัฐบาลช่วยเหลือนิดหน่อยเนี่ย เราจะไม่เห็นภาพว่าจะมีม็อบแท็กซี่ไปประท้วงรัฐบาลขอขึ้นค่าโดยสารหรือขอลดราคาแก๊สนี่ตรงนี้จะโอกาสจะมีม็อบแท็กซี่เป็นไปได้ไหมคะ
ก็ก็น่าจะมีฮะเพราะแท็กซี่เนี่ยบางทีก็มีหลายกลุ่ม
ค่ะ
ฮะบางคนเขาก็อาจจะลำบาก
อืม
อ่าอย่างอย่างอย่างที่ว่าโอเคถ้าขึ้นไปมากๆเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ยาก
ค่ะ
อยู่ยากนะแต่ก็ ฝากรัฐบาลแต่ตรงนี้อันนั้นเป็นอนาคต
ค่ะ อืม
แต่ว่าอย่าไปขึ้น ถึงขั้นจะขึ้นไป
ค่ะ
แต่ขอให้มองตรงจุดของอ่าแท็กซี่หน่อย
ค่ะ
เพราะแท็กซี่นี่ก็เขาก็ เลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
ได้เงินก็ไม่กี่ตังค์แล้ว
อืม
ก็เพื่อขึ้นไปมากๆมันก็อยู่ลำบาก
ค่ะ
นะ
แท็กซี่เมืองไทยมีเยอะเกินไปไหมคะ
ผมว่า มันก็ไม่เยอะนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าบ้านบ้านต่างประเทศมันมีเท่าไหร่
<laughs> เพราะว่าแท็กซี่บางทีก็วิ่งรถเปล่าใช่ไหมคะ วิ่งรถเปล่ารับผู้โดยสารวนหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็บ้านเรา
ทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
สิ้นเปลืองพลังงาน
บ้านเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะเพราะว่ามันมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ค่ะ อืม
มันไม่มีศูนย์อย่างต่างประเทศเขาไม่มีอะไรพวกนี้ยังไม่ไม่สมดุล
ค่ะ อืม
คือ ใครวิ่งใครขยันก็ได้เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีคือรถมันก็เยอะอยู่แต่ว่าก็มันก็อยู่ได้นะมันผู้ผู้บริโภคก็
อืม ค่ะ อืม
พอๆกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ พูดถึงภาพรวมตอนนี้ที่แท็กซี่เปลี่ยนมาใช้ NGV เนี่ย มันดีกว่ายุคที่ไปใช้ LPG และน้ำมันไหมคะ
ก็ดีกว่าฮะ
ดีกว่าเพราะราคาเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ดีกว่า นะครับราคาเป็นหลักฮะ
อืม
NGV นี่ก็อย่างเราวิ่งวันหนึ่ง อ่า เติม สองร้อย
ค่ะ
แต่เป็น LPG เนี่ยเติมสี่ร้อยเนี่ย
โอ้
ต่างกันเยอะอาจจะสามร้อยห้าสิบต่างกัน
ค่ะ อืม
ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ภูมิใจดีแล้วที่เราใช้ NGV แล้วก็อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเป็นกลุ่มๆ ก็คือขึ้น NGV ก็ขึ้นไปแต่มาช่วยกลุ่มแท็กซี่หน่อยจะได้ไม่ต้องขึ้นราคา
คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไม่กระทบผู้บริโภค
ว่าเป็นอย่างนั้น ค่ะ
ครับ
แล้วประธานสหกรณ์ก็จะคุยกันใช่ไหมคะว่าเถ้าแก่ก็ต้องยอมลดค่าเช่าแท็กซี่ลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีทางออกในร่วมกัน
ครับ ครับ มันต้องหาทางออกด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าสหกรณ์ทุกสหกรณ์ทีเราก็ ประชุมกันอยู่นะ
ค่ะ
บางทีจะออกแนวไหนจะเป็นยังไงต้องหา
อืม
กลุ่มของสมาชิกของเราเพื่อว่าตรงจุดนี้
ค่ะ
เราจะแก้ไขกันยังไง
อืม
คือให้อยู่ให้ให้อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
อืม
ดีค่ะ ก็ถ้ามีคนคิดอย่างสหกรณ์แท็กซี่แอร์พอร์ตเยอะๆ ก็ดี เพราะว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันทั้งคนขับ คนขึ้น เจ้าของ
ครับ
แล้วก็รัฐบาล
ครับ
ใช่ไหมคะ ให้อยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณยงยุทธสนิทกลาง ประธานสหกรณ์แท็กซี่แอร์พอร์ต ขอบคุณค่ะ คุณยงยุทธค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดแล้วค่ะ ดิฉันสุญญานุ่นพาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ